สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มาดูแปลงนาข้าวที่อยู่ในช่วงของการออกรวงเม็ดเต่งเม็ดใสใบเขียวใบตั้งสุดยอดจริงๆครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงและก็คนที่พาเรามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ไกรศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อตีนะครับ วันนี้ได้พาอาจารย์นัทมาดูแปลงนาข้าวที่พร้าวนะครับ ท่านนี้ก็คือเจ้าของนาครับผม
อ่า
สวัสดีครับ ผมวิทยาของประภัยครับ ชื่อเล่นชื่อกบครับ
อ่าพี่กบนะครับอ่าพี่กบครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
อันนี้ตำบลสันทรายครับ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับพี่ตีพาผมมาไกลมากจากตัวเมืองเชียงใหม่มาถึงพร้าวโอ้โหเกือบร้อยโลครับแต่พอมาเห็นต้นข้าวแล้วก็รวงข้าวพี่ตีเป็นไงครับ
ครับ
โอ้เห็นต้นข้าวนี่ครับ สวย รวงเต่งนะครับ สวยงามมากนะครับ ภูมิใจดีใจนะครับ ที่ได้เห็นเพื่อนที่ผมได้แนะนำใช้ โฟร์ ที และ ลดต้นทุนครับผม
อ่านี่คือวัตถุประสงค์ที่เรามาแนะนำอ่าอ่าขออนุญาตถามพี่กบเลยครับ
วัตถุถูกต้องครับผม
แปลงนาข้าวของพี่กบทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดเลยมีสิบเก้าไร่ครับ
อืมสิบเก้าไร่เนาะ
ครับผม
นะครับแล้วรอบนี้ปลูกข้าวพันธุ์อะไรครับ
อ่า เป็นพันธุ์สันปะตองครับ
สันป่าตอง
ครับ
อยู่ในช่วงการออกรวง
ใช่ครับ
สวยงามมากครับบอกได้เลยครับว่าผมเห็นแล้วผมยังอืมประทับใจมากแล้วที่สำคัญครับใครเดินผ่านไปผ่านมาขออนุญาตถามเลยชื่นชมไหม
โอ้ มีแต่ มีแต่คำถามคำชมครับว่า ปลูกนาใช้อะไร ใช้ปุ๋ยอะไร ใช้ยาอะไร
อืม
ทำไมข้าวถึงได้งาม
เออมีแต่คนแบบชื่นชมแล้วก็ถาม
ใช่ใช่ครับ
อ่าแล้วเราบอกไหมว่าใช้อะไร
อ่า ใช้ ใช้ตัวนี้ครับ
นี่ตัวนี้เลย
ครับผม
อ่าฉีดไปกี่ครั้งครับ
อันนี้ฉีดไป รอบนี้ฉีดไปสี่ครั้งครับ
สี่ครั้ง
ครับ
อ่าฉีดทั้งหมดสี่ครั้ง
ครับผม
นะครับผลลัพธ์จากการฉีดพ่นสี่ครั้งใช้กับไม่ใช้ต่างกันยังไง
โอ้ แตกต่างเยอะครับ จากที่เคยไม่ได้ลองใช้ตัวนี้ กับใช้ตัวนี้แตกต่างเยอะครับ
อืม
ผลผลิตเห็น เห็นแตกต่างกันเยอะมากครับ
อ่าสิ่งที่มันแสดงออกมานี่ชัดเจนเลย
ใช่ใช่ครับ
อ่าการเจริญโตของต้นข้าวความแข็งแรงของใบ
ใช่
โรคและแมลงการรบกวนเนี่ยมันต่างกันมากไหม
อ๋อ ต่างครับ ต่างเยอะครับ
อืม
กับใช้ ใช้ปุ๋ยธรรมดา กับใช้ตัวนี้
อืม อืม
ควบคุมแมลงได้ดีกว่า กว่าใช้ปุ๋ย
อืม
ธรรมดาครับ
อ่าก็คืออ่าความหมายของพี่ก็คือต้นข้าวมันแข็งแรง
ใช่ครับแมลงไม่ค่อยรบกวนนะฮะ
อ่าใบเขียวใบตั้ง อ่านี่คืออ่าเหตุผลที่เราบอกนะครับอ่าและแน่นอนครับขออนุญาตถามต่อเลยสิบเก้าไร่ใช้ปุ๋ยเป็นทั้งหมดกี่ลูก
อ่า ใช้ประมาณ สิบห้าสิบหก ลูกครับ
อ้าวก็ไม่ได้เยอะนะพี่ตีนะ
ครับไม่ได้เยอะครับ
อ่าเพราะว่าไม่ได้เกินจำนวนไร่
ครับผม
นะครับทั้งหมดเลยนะ
ครับผม สิบเก้าไร่ครับ
โอ้ก็ถือว่า ก็ถือว่าประหยัด
ครับ
ลดต้นทุนเรียบร้อยแล้ว
ลดต้นทุน
นะเพราะบางที่เนี่ยบอกได้เลยใส่สองรอบเนี่ยโอ้โหสิบเก้าไร่ต้องต้องต้องแตะไปถึงยี่สิบกว่า
ใช่
นะครับและแน่นอนครับ โฟร์ ที หมดไปกี่ซองครับ
หมดไปสี่ซองครับ
สี่ซอง
ครับผม
โอ้โห ประหยัดไหมครับ
ประหยัดครับประหยัดต้นทุนได้เยอะครับ
อ่า เออแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
อ๋อใช้ครับใช้ครับ
อ่าถ้ามีเพื่อนๆมาถามว่าเอ่อใช้อะไรแล้วข้าวมันถึงดีอย่างนี้จะบอกเขาไหม
ก็บอกครับ
อ่า
ชาวบ้านมาถามเรื่อยครับ ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรใช้อ่า
ฮอร์โมนอะไร
ฮอร์โมนอะไร
อ่า
ผมจะบอกว่าผมใช้ใช้ตัวนี้ครับ
เออนะครับก็
อ๋อครับ
อ่า
คือเราก็ไม่ได้ปิดบังเนาะ
ไม่ได้ปิดบัง
โอเคอ่ะเอาใจช่วยครับขอให้พี่กบของเราได้ผลลัพธ์ได้ผลผลิตในรอบนี้มากๆครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ครับผม
อ่าแล้วก็ขอบคุณพี่ตีครับพาเรามาดูแปลงนาข้าวถึงที่เลยครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ